ทุกคนขณะที่เรากำลัง ร้องเพลง Happy Birthday นะครับ แล้วก็ <laughs> เป่าเทียน ทุกคนมาดูนี่ <laughs> น้ำลาย <laughs> กินยังไม่ได้นะแดนนี่
Everything changes.
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง AndyFreedom นะครับ วันนี้นะครับทุกคนก็เป็น วันเกิดของน้องเนเน่นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะ ไปเอาเค้กนะ ที่ร้านเค้กบ้านบุ๋มนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็กำลัง อยู่ที่ทำงานนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปบ้านบุ๋มกันนะครับ เค้กบ้านบุ๋มกันนะ ก็มีเค้กให้เลือกมากมายนะครับ ผมวันนี้ก็จะเซอร์ เซอร์ไพรส์ไหม <laughs> ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่เพราะว่าอะไรเพราะน้องเนเน่เขารู้แล้วนะเป็นวันเกิดเขาโอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปที่เค้กบ้านบุ๋มเลยนะครับผมแล้วเจอกันครับ เอาล่ะทุกคนผมมาถึงกันแล้วครับ เค้กครับสั่งไว้ เค้กช็อกโกแลตนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึง ร้านเค้กบ้านบุ๋มกันแล้วนะครับ ก็ สั่งเค้กไปเรียบร้อยนะทุกคนเค้กช็อกโกแลตนะครับ ก็ อย่างที่เห็นกันนะครับ ทุกคนในร้านก็จะมีเป็นนมฮอกไกโดนะครับ ก็มีเค้กฝอยทองด้วยเออ ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ฮะสีฟ้า เป็นตัวครีมนะ ก็โทรสั่งจอง อันนี้รับสั่งทำด้วยไหมครับ รับสั่งทำด้วยเนาะ โอเคก็โทรมาจองกันได้นะครับ เข้าไป search ใน Google ก็ได้นะทุกคนนะ เค้กบ้านบุ๋มนะครับ มีกี่สาขาครับ สาขาเดียวด้วยนะครับ บอกบอกเลยว่าเค้กที่นี่อร่อยมากนะทุกคนนะ ครับ เดี๋ยวให้เขาเขียนหน้าให้นะครับ แล้วก็เอาเลขหกไปด้วย น้องเนเน่หกขวบแล้วนะทุกคนนะ อันนี้อันนี้ด้วยนะครับ เลขหก ถ้าใครหลายคนนะครับ ได้ดูคลิปผมนะก่อนหน้านี้ผมก็มาซื้อเค้กบ้านบุ๋มนะครับ ไปเซอร์ไพรส์คุณแม่เขาอะนะ แต่วันนี้ครับเป็นวันเกิดคุณลูกนะฮะ ก็เพิ่งเลิกงานมานะทุกคนนะก็โทรสั่งไว้ตั้งแต่เที่ยงแล้วแหละ แล้วก็มา แวะมาเอาเค้กนะครับ ที่นี่นะ ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งปอนด์แต่รับประกันความอร่อยนะครับ ที่นี่เขาขึ้นชื่อมากนะเค้กบ้านบุ๋มนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมรอรับเค้กก่อนนะ เดี๋ยวก็เขียนหน้าให้เสร็จ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอาเค้กขึ้นรถกันนะครับ ก็รถมอเตอร์ไซค์แหละนะ ผมเตรียมอุปกรณ์มามัดเรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> เสร็จแล้วทุกคนก็รับเค้กไปนะครับ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบนะครับ บวกยี่สิบนะ เป็นเลขเอ่อเลขหกนะครับ น้องเนเน่หกขวบนะไปเราไปขึ้นรถกันครับ เดี๋ยวขอข้ามถนนแป๊บนึง และต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นการแพ็คเค้กนะครับ มาดูกันนะผมจะ มัดเค้กยังไงนะ ถือไม่ทันเดี๋ยวมัดเสร็จแล้วถ่ายให้ดู <laughs> เสร็จแล้วทุกคนนี่คือ การมัดเค้กสไตล์คุณพ่อสาย biker นะ <laughs> นะครับผมเอากระดาษแข็ง ผมเอากระดาษแข็งนะครับ มา พับตรงขอบเนี่ยนะ นี่ครับสี่มุมนะเวลา อย่างเงี้ยคือเทปอะเราแปะไว้แล้วมันจะไม่นี่มันจะไม่ค่อยแบบ ขอบมันจะจะแข็งครับแล้วมันก็จะไม่ทำให้ข้างในบี้นะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวมาดูก่อนมัดแน่นไม่แน่นนะโอเคไม่หลุดแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวผมเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเจอกันที่บ้านครับ มาถึงบ้านแล้วทุกคนนะครับก็ อย่างที่บอกครับการแพ็กเกจนี้ครับได้ผลดีมากเดี๋ยวเราจะทำการ จะขึ้นไปทั้งอย่างนี้เลยนะ เอาขาด เอาละครับทุกคนหลังจากที่นะครับซื้อเค้กอะไรเรียบร้อยนะครับกลับมาถึงบ้านอ่าอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเตรียมที่จะ เอาเค้กนะครับออกจากจากตู้เย็นนะมาปักเทียนกันนะครับแล้วก็มาจุดร้อง Happy Birthday ให้น้องเนเน่กันนะครับแล้วก็เดี๋ยว เราไปเตรียมเค้กกันดีกว่าครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมเค้กครับแต่วันนี้เดี๋ยวเป็นตากล้องนะแล้วก็มี รับหน้าที่นะครับอุ้ม ตัวเล็กด้วยนะอันนี้ลูก นะครับวันนี้เดี๋ยว ให้คุณแม่เขาเตรียมเค้กนะจ๊ะเดี๋ยวผมสลับหน้ากล้อง
เอาใหม่ใหม่เนี่ย
อ่า ตอนนี้คุณแม่เขาก็ถ่ายรูปคู่อยู่ นะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรนะถ่ายส่งคุณครู <laughs> ไปเดี๋ยวเราไป เอาเค้กออกจากตู้เย็นกัน นะครับวันนี้ก็เจ้าของวันเกิดตื่นเต้นน่าดูเลยนะ โอ้มุมสูง นี่ครับเค้กบ้านบุ๋มนะทุกคน
หนักเหนียว
วันเกิดรอบไหนก็อุดหนุนแต่เค้กบ้านบุ๋ม ว้า
น้องกำลังง่วงเลย
เออ ตัวเล็กก็ง่วงนะ เดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็นการปักเทียนนะครับแล้วก็ ร้อง Happy Birthday กัน แล้วนี่ล่ะลูก ในนี่ birthday ไหม
อ้าวตรงเขาให้เทียนให้เขาให้เทียนมานี่
ในนี่ลอง birthday ไหม ไหนเขาซื้อ
อ้าวแล้วตัวว่าเขาตัวไม่ได้ซื้อ
ก็ไม่ได้ซื้อเป็นเล่มๆไง <laughs> ซื้อเป็นเทียนเล็ก
ก็ให้ซื้ออันนี้
ซื้อเป็นเลขหก
ก็ให้ซื้ออันนี้อันเดียวไง
อ๋อไม่เป็นไรอันนี้อันนี้เป็นเทียนตั้งแต่ ปีไหนเราไม่รู้นะไม่ได้ใช้สักที
ตั้งแต่วันเกิดแอนอะ
แต่วันเกิดแอนมันเกิดคุณแม่เขาปีที่แล้วนะครับที่ผมไปซื้อบ้านบุ๋มมาเหมือนกัน
นู้นสองสองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วด้วยอ้าว
มีชื่อแน่ๆด้วย
ย้อนวัย ไหนดูมาดูเค้กกัน
อืมชิม
<coughs> ให้เขียนหน้าด้วยนะครับเป็นเค้กช็อกโกแลต
อืมกลิ่นหอม
ว้าว
อืม
Happy Birthday น้องเนเน่นะครับ เดี๋ยวให้คุณแม่เขาปักเทียนกันเลยอ่ะเอาออกเอากล้องออก วางไว้เนี่ยแหละกล้อง <laughs> นะครับนะขอดูชัดๆหน่อยนะ ว้าว หน้าตาเค้กนะจ๊ะ เจ้าของวันเกิดอยากจะจิ้มแล้วอะครับแต่เดี๋ยวต้องรอก่อนนะต้อง ปักเทียนก่อนต้องปักเทียนแล้วก็ร้อง Happy Birthday ก่อนนะเนเน่ต้องรอลูก
เทียนเนเน่น่ารักมากเลยให้ละลายให้หมดเลขหกค่อยกินนะลูก
จริงๆจริงๆถ้าถ้าใครได้ดูก่อนหน้านี้นะผมผมเลือกเป็น rainbow แต่มันไม่ค่อยสวยทุกคนตัวเลขอะนะ ก็เลยเลือกเป็นสีชมพูมา อ่า อ่าปักไม่ลงแข็ง ปักลงไหมปักลงไหม
ลง
เอ้ย เออนั่นแหละปักลงไปเลยนั่นแหละ รอคุณแม่นะครับคุณแม่เตรียมอะไรนะจาน ไฟแช็กไม่เตรียมมาเตรียมจานแล้วนะครับอยากกินแล้ว <laughs> ว้าว อืมนันนี่อยากกินเหรอลูก นันนี่อยากกินไหมเนี่ยคนเนี้ยอยากกินเค้กด้วยไหม
น้องมาตัว
อืม
แม่ถ่ายรูปก่อน
คนถ่ายก็จะถ่ายคนอยากกินก็อยากกินเอา ถ่ายลง ถ่ายลงโซเชียลนะ
เอายางเอายาง
เอายางไฟแช็กอะเอายาง
เอาเสีย
อ่าไฟแช็กมาแล้ว จุดแล้วก็เดี๋ยวปิดไฟนะครับปิดไฟแล้วค่อยจุดก็ได้อะ จะมืดๆหน่อยวายไม่ใช่มืดหน่อยแล้วมืดตึ๊บเลย <laughs> ไม่เป็นไรอ่ะจุดเลยในกล้องนี้บอกเลยมืดมาก อ่าเอาแบบมืดๆนะครับทุกคน อ่าติดแล้วบอกเลยมองไม่เห็นหน้านะครับกล้องถ่ายกลางคืนไม่ได้
อ่ะ
เออเอาอ่ะ
Happy birthday
เอาในมาใกล้ๆก่อน To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เดี๋ยวลูก Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่า
อธิษฐาน
อธิษฐานก่อนทำมือพนมมืออธิษฐาน
ทำมือ ทำมือในนี้ ถ้าในนี้ขอเสร็จในนี้ก็เป่า
อ่ะเป่าเป่าได้แล้ว
อ่าเสร็จแล้วอ่ะ เย้ Happy birthday
อ่ะ
ก็ทุกคนขณะที่เรากำลัง ร้องเพลง Happy Birthday นะครับแล้วก็ <laughs> เป่าเทียนทุกคนมาดูนี่ <laughs> น้ำลาย <laughs> กินยังไม่ได้นะแนนนี่ แนนนี่น้ำลายไหลแล้วครับทุกคน เซลฟี่ไปลงโซเชียล
โอเค
เออ
สวยมาก
สวยมากอ่ะทีนี้ก็จะเป็นการแบ่ง <laughs> เค้กนะหลังจากที่แบ่งเค้กกันเสร็จนะครับนั้นเจ้าของวันเกิดก็ละเลงก่อนเลย นะครับ อ่ะไหนในนี้ไม่ป้อนแม่หน่อยนะลูก
ไม่เป็นไร
อ่ะไม่เป็นไรแม่บอกไม่เป็นไร
หิวแล้ว
หิวแล้ว อ่าโอเคครับทุกคนแล้วก็สุขสันต์วันเกิดน้องเนเน่ด้วยนะครับ แล้วก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คลิปเรานะ นี่ยังไงก็ทุกคนก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe นะครับผมกดติดตามนั่นแหละนะ อย่าลืมนะครับผมแล้วก็ติดตามคลิปหน้าได้นะครับเนเน่ทำไง บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ